สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยากทำนาพาไปลองนะครับ วันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ผ่านจากหลังตรุษจีนมา 3-4 วันนะฮะ ก็พามาชมนะครับ แปลงนาข้าว เหนียวนะครับกขแม่โจ้2นะครับ ปีนี้นะฮะ ทำนาปรังนะครับ อายุข้าวได้ประมาณ 41 วันนะฮะ ประมาณ 40-41 วันนะครับ โดยใช้วิธีการปักดำนะครับ ปีนี้ผม ไม่ได้หว่านนะครับ เพราะว่า นาปีที่ผ่านมาเจอกับปัญหาเรื่องข้าวดีดนะครับ ข้าวดีดค่อนข้างเยอะนะครับ กับวัชพืชนะฮะ ผมก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นการดำนาแทนนะครับ ใช้คนนะครับ ไม่ได้ใช้รถ ปีนี้ มีคนรับจ้างนะครับดำนาก็เลย เปลี่ยนมาเป็นการดำดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ส่วนแปลงด้านข้างก็จะเป็น ข้าวสันปะตองหนึ่งนะครับโดยใช้รถดำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะพาไปชม ส่วนผมเป็นแปลงกขแม่โจ้2นะครับ เป็นข้าวเหนียวนะครับ เป็นข้าวที่ผสมระหว่างนะครับ ปรับปรุงพันธุ์ระหว่างข้าว ปทุมธานีนะครับปทุมธานีกับ ข้าว เหนียวกข6นะครับ ก็ได้สายพันธุ์มาเป็นข้าวกขแม่โจ้2นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ ก็ปีนี้นะครับ ก็ลองดูครับ เขาบอกว่าถ้าปลูกเป็นฤดูนาปังนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวของข้าวก็จะค่อนข้างยาวนานนะฮะ ไม่ใช่120วันเหมือนกับข้าวนาปีนะครับ ถ้าข้าวนาปีเนี่ยอายุมันก็ ประมาณ120วันก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ120ถึง125วันนะครับ แต่ถ้าเป็นฤดูนา ปังนะครับ ก็จะยาวนานไปอีกนะครับ เขาบอกเป็นเดือนเลยนะฮะ อันนี้จริงเท็จประการใดเดี๋ยวมาดูของผมเนี่ยครับว่า จะได้เก็บเกี่ยวประมาณ140วันหรือ145วันหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าถ้า มันแล้งหรือว่าน้ำไม่เพียงพอมันก็จะยาวไปอีกนะฮะแต่ของผม น้ำท่าไม่ค่อยจะไม่ได้ขาดแคลนนะครับ น้ำก็สมบูรณ์นะฮะ อันนี้ช่วงอายุประมาณ40นะฮะ40-41วันนะฮะ ก็การแตกกอนี่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเขาปรับปรุงพันธุ์มาเพื่อ เป็นสายพันธุ์ที่ทนแล้งอยู่แล้วครับ ทนแล้งนะครับ ก็เพื่อที่จะ มาต้านทานกับอากาศร้อนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยลองมา ปลูกในฤดูนาปังเลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะได้ผลผลิตค่อนข้างสูงกว่าฤดูนาปีนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่า ช่วงอายุประมาณสัก2เดือนหรือว่า2เดือนกว่า3เดือนเนี่ยต้นข้าวจะเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้มันเจอกับสภาวะอากาศที่ค่อนข้างหนาวครับ หนาวแล้วหนาวอีกครับเป็นช่วงๆเลย นะครับ ก็ผม พรมปุ๋ยไป3รอบแล้วนะครับก็ยังได้สูงแค่ไม่ถึง20เซนประมาณนี้นะครับไม่ได้เยอะเลยนะครับไม่ได้สูงมาก พรมปุ๋ยไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ากลัวมันชะงักนะครับ ปีนี้ข้าวก็ไม่ค่อยสูงด้วยครับ สายพันธุ์กขแม่โจ้2นี่ก็ไม่ค่อยสูงอยู่แล้วนะครับ เมื่อเทียบกับข้าว ซีพีไรตอง8นะครับ ผมก็ ไม่ได้ปลูกแต่แม่โจ้อย่างเดียวครับปลูกทั้ง ซีพีไรตอง8ด้วยครับแต่ปลูกแค่ประมาณ3ไร่นะครับถ้าเป็นซีพีไรตอง8แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวกขแม่โจ้2ผมปลูกไว้9ไร่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ส่วนการปลูกนาปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ผลผลิตค่อนข้างพอใจครับก็ได้เกินไร่เกินนาครับประมาณไร่ละตันได้อยู่ครับสำหรับข้าวกขแม่โจ้2นะครับ ซึ่งหว่านแบบบางๆเท่านั้นนะครับไม่ได้หว่านหนานะครับ ก็ใช้เมล็ดพันธุ์แค่ประมาณ 10-12 กิโลกรัมต่อไร่นะครับถ้าเป็นหว่านเนาะ มันแตกกอค่อนข้างดีครับ เมื่อเทียบกับข้าวสายพันธุ์อื่นนะฮะ เพราะต้นมันค่อนข้างจะเล็กนะครับซึ่งเน้นการแตกกอนะฮะเห็นไหมฮะ ส่วนอีกด้านข้างเป็นของคุณพ่อนะครับจะเป็นข้าวสายพันธุ์ ซีพีไรตอง8เดี๋ยวพาไปชมครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ เอาเป็นว่า EP นี้พามาชมกขแม่โจ้2ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับจะพาไปชมข้าวที่ปลูกโดยการดำนะดำโดยใช้คนนี่แหละครับ ก็เป็นข้าวซีพีไรตอง8นะครับว่าแปลงข้างเคียงเนี่ยเวลา ปลูกไปแล้วเนี่ยมันแตกกอดีไหมนะครับเมื่อเทียบกับแม่โจ้2นะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับช่องอยากทำนาพาไปลองไม่ได้ลงมานานแล้วครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาเลยนะครับทีนี้ก็อยากจะให้มาชมนะครับเขาบอกว่าสายพันธุ์กขแม่โจ้2เนี่ยได้ผลผลิตค่อนข้างสูงครับ เกินไร่เกินนามากนะฮะประมาณตัน2ถึงตัน3นั่นนะฮะบางท่านยังได้ถึงตัน5เลยนะครับ ถ้าเราหว่านเนี่ยก็ยังแบบไม่ค่อยมีลุ้นนะฮะแต่ว่าถ้าปลูกเนี่ยมีลุ้นแน่นอนครับเพราะว่า หญ้าก็ไม่เยอะครับนะหลีกเลี่ยงเรื่องหญ้าด้วย ยังไงก็ขอฝากนะครับช่องอยากทำนาพาไปลองนะครับยังไงขอติดตาม EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ